สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การคุยข้อมูลกันในวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย อืม มันเต็มไปด้วยความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือเรื่องของประเทศ Switzerland ที่เรารู้รู้กันว่าเป็นชาติที่คนรวยที่สุดในโลกถ้าคิดแบบเฉลี่ยต่อหัวนะคะ แต่ภาพที่เราเห็นนี่สิคะ กลับตรงกันข้ามเลย วัฒนธรรมของเขาคือการห้ามอวดรวยแบบเข้มข้นมากๆ คำถามคือทำไมล่ะคะทำไมมหาเศรษฐีถึงยังขึ้นรถรางไปทำงาน แล้วทำไมประเทศที่คนรวยขนาดนี้ ถึงมีหนี้ครัวเรือนสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก วันนี้แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันก็น่าสนใจมากค่ะ มีทั้งรายงานวิจัยแบบลึกๆเลย ที่ไปส่องโครงสร้างสังคมเศรษฐกิจของสวิส แล้วก็มีบทความส่วนตัวของคนที่เอ่อไปอยู่ไปทำงานในแวดวงการเงินที่นั่นจริง ๆ เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ ว่ารากฐานทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็ระบบแปลกๆของเขาเนี่ยมันหล่อหลอมวิธีคิดเรื่องเงินที่ไม่เหมือนใครของคนสวิสได้ยังไง
ใช่เลยครับ ความย้อนแย้งที่ว่ามาเนี่ยมันคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ในทางหนึ่งสวิสคือประเทศทุนนิยมแบบสุดขั้วเลยนะครับ ที่ระบบทุกอย่างเอื้อให้เกิดการสะสมทุนมหาศาล แต่อีกทางหนึ่งวัฒนธรรมการแสดงออกกลับกดทับความร่ำรวยไว้แน่นมาก เหมือนเหมือนสังคมนิยมเลย วันนี้เราจะมาคลี่คลายปมนี้กันครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่จุดกำเนิดความคิดแบบนี้กันก่อนเลย ในบทความจากประสบการณ์ตรงของผู้เขียน เขาเล่าภาพได้ชัดมากเลยค่ะ เขาบอกว่าแค่เรามองไปที่ภูมิประเทศของสวิตที่เต็มไปด้วยภูเขากับฤดูหนาวที่แบบโหดร้ายสุดๆ มันก็เหมือนเป็นบทเรียนแรกแล้วว่า การตัดสินใจพลาดเรื่องเงินแค่ครั้งเดียว อาจจะทำให้ครอบครัวคุณลำบากได้ทั้งฤดูหนาว มีคำพูดของหญิงชราสวิสคนหนึ่งที่คมมากค่ะ เขาบอกว่าฤดูหนาวไม่เคยฟังคำอ้อนวอนของใคร โห ฟังแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมการวางแผนถึงฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ
ถูกต้องครับ แล้วภาพที่เราเห็นความนั้นเนี่ย มันเชื่อมกับแนวคิดในรายงานวิจัยที่เรียกว่าจิตวิญญาณแห่งเทือกเขาแอลป์สหรือ Alpine Mentality ได้พอดีเลย มันคือความทรงจำร่วมกันของคนในชาติ เกี่ยวกับความแร้นแค้นในอดีตที่มันฝังรากลึกมากๆ จนกลายเป็นความรู้สึกเอ่อเกลียดชังความเสี่ยงหรือ risk aversion โดยธรรมชาติ แล้วมันก็ผลักดันให้คนออมเงินตลอดเวลา เพื่อเตรียมรับมือกับฤดูหนาวทางเศรษฐกิจที่เขาเชื่อว่ามันจะกลับมาเสมอ
โอเค งั้นก็แปลว่าส่วนหนึ่งมาจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอดจากธรรมชาติ แต่แต่นั่นมันก็ยังไม่ตอบทั้งหมดนะคะ ว่าทำไมการแสดงออกถึงความรวยถึงกลายเป็นเรื่องที่ดูไม่ดี มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าคะ
มีแน่นอนครับ และรากของมันนี่ลึกไปถึงเรื่องศาสนาเลย ในศตวรรษที่ สิบหก ที่เมืองซูริก มีผู้นำการปฏิรูปศาสนาคนสำคัญชื่อสวิงลี เขาผลักดันแนวคิดที่อืมค่อนข้างสุดโต่งในยุคนั้น คือโบสถ์ต้องสมถะที่สุด เขาให้รื้อรูปเคารพ เอาเครื่องประดับทองคำออกไปให้หมด แล้วตรรกะนี้มันก็ซึมเข้าไปในสังคมเลยครับว่า ถ้าการประดับโบสถ์ซึ่งเป็นบ้านของพระเจ้าด้วยทองคำยังเป็นบาป การประดับร่างกายตัวเองด้วยของหรูหราฟุ่มเฟือย มันก็ต้องเป็นบาปที่หนักกว่าเป็นสองเท่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันกลายเป็นบรรทัดฐานทางศีลธรรมไปเลย
ใช่ครับ แล้วพอไปที่เมืองเจนีวา แนวคิดของจอห์นคาวินก็ยิ่งซับซ้อนไปอีกขั้นหนึ่งคาวินไม่ได้บอกว่าความรวยเป็นสิ่งไม่ดีนะ กลับกัน เขาบอกว่าความสำเร็จทางโลก และความมั่งคั่งเนี่ยเป็นสัญญาณว่าพระเจ้าโปรดปรานคุณ
อ้าวเหรอคะ
แต่มีเงื่อนไขข้อใหญ่ติดมาด้วย คือคุณห้ามเอามันไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเด็ดขาด ต้องเอามันไปลงทุนต่อยอด หรือเก็บออมเท่านั้น พอสองแนวคิดนี้มารวมกัน มันเลยเกิดเป็นนกลไกที่ทรงพลังมาก คือคนถูกขับเคลื่อนให้ทำงานหนัก เพื่อพิสูจน์ตัวเองกับพระเจ้า แต่สังคมกลับห้ามไม่ให้เอาเงินที่หามาได้ไปใช้ปรนเปรอตัวเอง ผลลัพธ์มันเลยมีทางเดียวครับ
คือการสะสมทุน
ถูกต้องครับ การสะสมทุน ซึ่งก็คือรากฐานของระบบธนาคารสวิสที่แข็งแกร่งอย่างทุกวันนี้
พอพูดถึงการสะสมทุนแล้วมาดูตัวเลขจริง ๆ กันดีกว่าค่ะ ว่ามันมหาศาลขนาดไหน ข้อมูลจากรายงาน ยู บี เอส Global Wealth Report นี่ชัดมากนะคะ Switzerland ครองแชมป์ประเทศที่มีความมั่งคั่งเฉลี่ยต่อผู้ใหญ่สูงที่สุดในโลก อยู่ที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อคน แต่ที่ดิฉันว่าน่าทึ่งกว่าคือ อัตราการออมของประเทศเขาเนี่ยสูงถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของยุโรปอยู่ที่แค่ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์เอง มันต่างกันเกินเท่าตัวเลยนะ
ใช่ครับ และที่น่าสนใจในตัวเลขนั้นก็คือ แม้ว่าค่าเฉลี่ยจะสูงมาก แต่สวิสก็เป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงเหมือนกันนะ ค่า Gini Coefficient เขาค่อนข้างสูงเลย แต่ค่ามัธยฐานหรือ median คือค่าของคนตรงกลางจริง ๆ เนี่ย ก็ยังสูงเป็นอันดับต้น ๆ ของโลกอยู่ดี ซึ่งมันบอกเราว่าไม่ใช่แค่เศรษฐีที่รวย แต่ชนชั้นกลางของเขาก็รวยจริง ๆ เหมือนกัน และที่สำคัญคือความมั่งคั่งของคนส่วนใหญ่ มันไม่ได้อยู่ในรูปของบ้านหรือที่ดินแบบประเทศอื่น แต่อยู่ในกองทุนบำเหน็จบำนาญครับ
เดี๋ยวนะคะ วินัยทางการเงินที่แข็งแกร่งขนาดนี้ มันเป็นไปได้หรอคะที่จะเกิดขึ้นจากนิสัยส่วนตัวของคนทั้งประเทศ หรือว่ามันมีระบบอะไรบางอย่างที่คอยบีบให้ทุกคนต้องทำตาม
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบคือ ใช่เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องของนิสัย แต่มันคือระบบที่บังคับให้ทุกคนต้องมีวินัยทางการเงิน ซึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่า ระบบสามเสาหลักสำหรับการเกษียณ
สามเสาหลักมันคืออะไรคะ
เสาหลักที่ หนึ่ง คือบำนาญพื้นฐานจากรัฐครับ แต่ประเด็นคือ คนสวิสทุกคนถูกสอนและรับรู้ร่วมกันมาตลอดว่า เงินจากเสาแรกเนี่ยไม่พอใช้แน่ ๆ มันเป็นแค่ขั้นต่ำสุดๆ ซึ่งความกลัวว่าไม่พอนี่แหละ ที่เป็นแรงผลักให้ทุกคนต้องไปโฟกัสที่อีกสองเสาที่เหลืออย่างจริงจัง
เหมือนเป็นหลักประกันขั้นพื้นฐานที่ทุกคนรู้ว่ามันไม่พอเลยต้องขวนขวายหาเพิ่มเอง
ถูกต้องครับ แล้วมันก็จะนำไปสู่เสาหลักที่ สอง คือบำนาญจากการทำงาน อันนี้แหละครับ คือเครื่องจักรผลิตความมั่งคั่งของชนชั้นกลางสวิสเลย มันเป็นภาคบังคับที่ทั้งลูกจ้างและนายจ้าง ต้องจ่ายเงินสมทบเข้าไปในกองทุนทุกเดือน ระบบนี้มันเปลี่ยนพนักงานออฟฟิศทุกคนให้กลายเป็นนักลงทุนไปโดยปริยายเลยนะ เพราะเงินก้อนนี้จะถูกนำไปลงทุนต่อยอด แล้วมันก็ถูกล็อกไว้จนกว่าจะเกษียณ มันเลยปลูกฝังการคิดระยะยาวโดยอัตโนมัติ
และเสาที่สามล่ะคะ
เสาหลักที่ สาม คือการออมส่วนบุคคลครับ แม้ในทางกฎหมายมันจะเป็นภาคสมัครใจ แต่ในทางปฏิบัติแล้วมันคือภาคบังคับทางวัฒนธรรมเลยก็ว่าได้ เพราะรัฐให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแบบมหาศาล ใครก็ตามที่เอาเงินไปใส่ในกองทุนเสาที่ สาม จะสามารถเอาเงินจำนวนนั้นไปหักลดหย่อนภาษีได้เต็มๆ มันเป็นอืมเหมือนติดสินบนทางภาษีที่ส่งพลังมาก จนทุกคนรู้สึกว่าทำไม่ทำคือพลาดมาก เป็นการบังคับกลายๆให้คนยอมล็อกเงินของตัวเองเพื่ออนาคต
โห มันเป็นระบบที่ออกแบบมาฉลาดมากจริง ๆ นะคะ คือใช้ทั้งความกลัว ความจำเป็น แล้วก็ผลประโยชน์มาสร้างวินัยให้คนทั้งชาติ ทีนี้ขอข้ามมาประเด็นที่ดิฉันว่าคนนอกงงที่สุดเลย คนสวิสรวยที่สุดในโลก แต่ทำไมอัตราการเป็นเจ้าของบ้านถึงต่ำที่สุดในยุโรปคะ แค่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เอง มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องที่ขัดกับความรู้สึกมากเลย แหล่งข้อมูลก็ชี้ไปหลายปัจจัยรวมกันครับ อย่างแรกคือราคาบ้านและที่ดินที่มันแพงแบบเหลือเชื่อ อย่างที่สองคือกฎการวางเงินดาวน์ที่เข้มงวดมาก แต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นเรื่องวัฒนธรรม คือมันไม่มีตราบาปทางสังคมกับการเช่าบ้านเลยในสวิส การเช่าอพาร์ตเมนต์หรูๆใจกลางเมืองไปตลอดชีวิต ไม่ใช่เรื่องแปลกแม้แต่กับเศรษฐี
เดี๋ยวนะคะ ฟังดูขัดกันอย่างแรงเลย หนี้ครัวเรือนสูงที่สุดในโลกกลุ่มหนึ่ง เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แต่กลับบอกว่าไม่ใช่หนี้เสีย แถมส่วนใหญ่คนก็เช่าบ้านอยู่กัน ตกลงหนี้พวกนี้มันมาจากไหน แล้วทำไมระบบถึงสนับสนุนให้คนไม่จ่ายหนี้ด้วยล่ะคะเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่
ใช่ครับ ตอนผมเจอเรื่องนี้ครั้งแรกก็งงเหมือนกัน คือโปะบ้านหมดแล้วภาษีดันแพงขึ้นเนี่ยนะ
อะไรนะคะ
หนี้ที่ว่าเกือบทั้งหมดคือหนี้จำนองครับ และเหตุผลที่เขาไม่รีบโปะให้หมด ก็เพราะระบบภาษีสุดประหลาดที่ชื่อว่า Eigenmietwert
ไอเกนอะไรนะคะ
Eigenmietwert ครับ แปลตรงตัวว่ามูลค่าค่าเช่าสมมุติ แนวคิดมันเป็นอย่างนี้ คือถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านและอาศัยอยู่ในบ้านตัวเอง รัฐจะมองว่าคุณมีรายได้สมมุติเกิดขึ้น เท่ากับค่าเช่าที่คุณควรจะได้รับ ถ้าคุณปล่อยบ้านหลังนี้ให้คนอื่นเช่า แล้วคุณต้องเอารายได้ที่ไม่มีอยู่จริงก้อนนี้ไปรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีด้วย
อะไรนะคะ คือต้องเสียภาษีให้กับรายได้ที่ตัวเองไม่เคยได้รับเนี่ยนะ จริงเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ ฟังดูบ้ามาก แต่ในขณะเดียวกันกฎหมายก็อนุญาตให้คุณเอาดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อบ้านทั้งหมด ไปหักลดหย่อนออกจากฐานภาษีได้ ผลลัพธ์มันเลยกลับตาลปัตรเลย คือถ้าคุณรีบโปะหนี้บ้านจนหมด คุณจะหมดสิทธิ์เอาดอกเบี้ยไปลดหย่อน แต่คุณยังต้องเสียภาษี Eigenmietwert ก้อนใหญ่อยู่เหมือนเดิม
โอ้โห
กลายเป็นว่าภาระภาษีของคุณจะสูงขึ้น ดังนั้นการคงหนี้จำนองก้อนโตเอาไว้ให้นานที่สุด จึงเป็นกลยุทธ์ทางการเงินที่ฉลาดที่สุดสำหรับคนสวิสครับ
กลับด้านไปหมดแล้ว นี่คือการลงโทษคนที่เป็นไทจากหนี้สินชัดๆ ไม่น่าเชื่อเลย โอเคค่ะ งั้นกลับมาที่วัฒนธรรมการไม่อวดรวยกันบ้าง ในแหล่งข้อมูล มีคำเยอรมันคำหนึ่งที่ดิฉันว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมาก Sein über Schein
ใช่ครับ Sein über Schein มันแปลประมาณว่าเนื้อแท้สำคัญกว่าเปลือกนอก หรือการเป็นอยู่เหนือการปรากฏ มันคือหัวใจของวิธีคิดของเขาเลย
ในบทความส่วนตัว ผู้เขียนเขาเล่าประสบการณ์ได้เห็นภาพมากค่ะ เขาบอกว่าเคยรู้สึกอายที่ตัวเองถือกระเป๋าแบรนด์เนมเข้าไปในธนาคารที่ซูริก เพราะไม่มีพนักงานหรือลูกค้าคนไหนเขาทำกันเลย หรือมีเรื่องที่มหาเศรษฐีพันล้านคนหนึ่งสอนลูกชายเขาว่า เงินไม่ได้มีไว้เพื่อพิสูจน์ตัวเองกับใคร แต่มีไว้เพื่อซื้ออิสรภาพในอนาคตให้ตัวเอง การแสดงความมั่งคั่งของพวกเขาเลยกลายเป็นเหมือนรหัสลับ ที่รู้กันในวงใน เช่น การใส่นาฬิกาพาเทคฟิลิปรุ่นคลาสสิกเรียบๆ แทนที่จะเป็นโรเล็กซ์สัมเพชร หรือการใส่เสื้อแคชเมียร์ที่ดูธรรมดา แต่คุณภาพดีที่สุด แทนที่จะใส่เสื้อที่มีโลโก้แบรนด์ตะโกนออกมา
ถูกต้องเลยครับ มันคือการสื่อสารกันด้วยคุณภาพ ไม่ใช่ด้วยโลโก้ และในรายงานวิจัยก็มีพูดถึงแรงกดดันทางสังคมที่เรียกว่า Bünzli ซึ่งเป็นคำที่ใช้อธิบายคนที่เนียบ เป๊ะ และทำตามกฎระเบียบทุกอย่าง การเป็น Bünzli คือเป้าหมาย คือการพยายามกลมกลืนไปกับสังคมให้ได้มากที่สุด การทำตัวโดดเด่นอย่างการขับรถสปอร์ตเสียงดัง หรือแต่งตัวฉูดฉาด จะถูกมองด้วยสายตาตำหนิ ไม่ใช่ความชื่นชม
อ๋อ
และที่สำคัญคือ ข้อห้ามเรื่องการพูดถึงเงินครับ การถามเงินเดือนกันถือเป็นเรื่องที่เสียมารยาทอย่างร้ายแรงที่สุดใน Switzerland ความเงียบนี้เองที่มันช่วยตอกย้ำวัฒนธรรมความมั่งคั่งแบบซ่อนเร้น หรือ Stealth Wealth ที่เขาว่ากันว่า ความรวยนั้นส่งเสียงดัง แต่ความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นกระซิบ
ฟังดูแล้ว วินัยของคนสวิสนี่มันฝังรากลึกจริง ๆ นะคะ แต่มันก็เกิดคำถามว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรอ หรือว่ามันมีระบบอะไรบางอย่างที่สร้างคนแบบนี้ขึ้นมาตั้งแต่เด็ก
คำถามดีมากครับ และคำตอบคือใช่เลย มันเป็นระบบเต็ม ๆ ในแหล่งข้อมูลพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า Jugendlohn หรือเงินเดือนเยาวชน ซึ่งผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะ
เงินเดือนเยาวชน ฟังดูเหมือนให้เงินเดือนลูกไปโรงเรียนเหรอคะ
คล้ายๆ แต่โหดกว่านั้นครับ คือพ่อแม่จะให้เงินก้อนใหญ่กับลูกวัยรุ่นเป็นรายเดือนเลย แต่ลูกต้องเอาเงินก้อนนี้ไปจัดการค่าใช้จ่ายส่วนตัวทุกอย่างเอง ทั้งค่าเสื้อผ้า ค่าโทรศัพท์ ค่าตัดผม หรือแม้แต่ของขวัญวันเกิดเพื่อน คือถ้าคุณใช้เงินหมดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ของเดือน อีก สิบ วันที่เหลือก็ต้องหาทางเอาเอง พ่อแม่จะไม่ช่วย
โห นี่มันคือการโยนลงไปในโลกการเงินของผู้ใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบห้า เลยนี่นา ผลลัพธ์มันเป็นยังไงคะ เด็กๆไม่เตลิดกันไปหมดเหรอ
กลับกันเลยครับ มันบังคับให้เด็กเรียนรู้เรื่องการทำงบประมาณ และที่สำคัญคือต้นทุนค่าเสียโอกาส หรือ opportunity cost แบบเจ็บจริง ถ้าเดือนนี้ซื้อ sneaker คู่ใหม่ ก็อาจจะไม่มีเงินไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อน มันสอนบทเรียนทางการเงินที่โรงเรียนไม่เคยมีให้ได้
แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะ เหมือนจะมีเรื่องระบบการศึกษาด้วย
ใช่ครับ มันเชื่อมกับระบบการฝึกงาน หรือ apprenticeship system ซึ่งเป็นเส้นทางหลักของวัยรุ่นสวิสเลยนะ ประมาณ สอง ใน สาม ของเด็กจะเข้าสู่ระบบนี้ตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี คือเรียนทฤษฎีในห้องเรียน หนึ่งถึงสอง วัน แล้วอีก สามถึงสี่ วันก็ไปทำงานจริงในบริษัท ได้เงินเดือนจริง ๆ ข้อดีของมันมหาศาลมากครับ หนึ่ง คือพวกเขาเริ่มมีรายได้ของตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย สอง คือเขาถูกดึงเข้าไปในระบบเศรษฐกิจในฐานะผู้ผลิต ไม่ใช่แค่ผู้บริโภค และข้อที่สำคัญที่สุดเลยคือ คนหนุ่มสาวสวิสเริ่มต้นชีวิตวัยผู้ใหญ่ โดยไม่มีหนี้การศึกษา
โห จริงด้วย
ซึ่งต่างจากประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่มาก การไม่มีหนี้ก้อนโตติดตัวทำให้พวกเขาสามารถเริ่มออมเงินในเสาหลักที่ สาม ได้เร็วกว่าคนชาติอื่นเป็น สิบ ปีเลย
พอฟังมาทั้งหมดเนี่ยภาพมันชัดขึ้นมากเลยค่ะ ปรากฏการณ์รวยแต่ไม่โชว์ของสวิสไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยสักนิด แต่มันเป็นผลลัพธ์ของระบบที่ถักทอเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ทั้งวัฒนธรรมที่มาจากภูมิศาสตร์และศาสนา โครงสร้างของรัฐที่ทั้งบีบและจูงใจด้วยระบบบำนาญและภาษี ไปจนถึงการศึกษาที่ปลูกฝังวินัยตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ดิฉันชอบประโยคสรุปในบทความหนึ่งมาก เขาเขียนว่าคนสวิสไม่ได้วางแผนการเงินเพราะเขารวย แต่เขารวยเพราะเขาวางแผน
มันคือบทสรุปที่ใช่เลยครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันโมเดลที่แข็งแกร่งนี้ก็กำลังเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่เหมือนกัน วิกฤตค่าครองชีพที่สูงขึ้นเรื่อยๆ มันกำลังบีบคั้นชนชั้นกลางอย่างหนัก แล้วเราก็เริ่มเห็นความตึงเครียดในคนรุ่น Gen Z ที่โตมากับโซเชียลมีเดียที่เน้นการแสดงตัวตน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องอยู่ในสังคมที่กดทับเรื่องพวกนี้ และยังต้องกังวลกับอนาคตทางการเงินของตัวเองอย่างมากด้วย
นั่นสินะคะ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้เก็บไปคิดกันต่อ แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ชี้ไปในทางเดียวกันว่า คนสวิสมองว่าเป้าหมายสูงสุดของเงิน คือการซื้ออิสรภาพและความมั่นคง อิสรภาพจากการต้องกังวลคำถามก็คือ ในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมันหมุนรอบการแสดงออกภายนอก การบริโภคเพื่อสร้างตัวตน นิยามของอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่คะ มันคือความสามารถที่จะซื้อทุกอย่างที่เราอยากได้ เพื่อบอกให้โลกรู้ว่าเราเป็นใคร หรือมันคือความสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างสงบ โดยไม่ต้องกลัว แม้ในวันที่โลกใบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป